โอ้นั่นก็โดนท่าน
อันนั้นก็โดนปลานิลมาเอ้า
โอ้ โอ้ยได้ไง โอ้ ไม่ได้บอกเฮ้ย
มีไหนเนี่ย บัลลังมาโดนปลาบึกเหมือนกันน่ะ
พูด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 อย่างผมพูดเลยนะโอ้ใจโคตรเลย
โอ้สายโคตรโอ้สายโตแบบปันเข้ามาปันเข้ามาปันเข้ามา ปันเข้ามาขี่เตียวไปที่ไหนก็ได้ให้มันให้มันจับจุดอะ เอาจุ่มน้ำ จุ่มน้ำสะบัดเลย ย้อนมันย้อนโอ้ป่านี่ยังไม่ย้อนเว้ย
ปลานินปลานินครับปลานิน ปลานินปลานินครับปลานิน ปลานินเกล็ดขาวครับ ปลานิน
สายโตเห็นน่ะ ตะเกียกระลุกระลุสายโตน่ะ
แต่แต่ เยอะเมินเกินแล้วนะประเดี๋ยวนี้
บ่ใจวิ่งไปแวดบ่อนั่นมันไปใจปานีนละ ป่านีนมันไปไปแถวแวดบ่อก็
จะขึ้นมันก่อนแน่
มีลายปุ่น ปุ่น ดันอยู่ลายปุ่นโด
ใต้บ่อครับใต้บ่อ ปากขวาปากขวาใต้บ่อนะครับ
ปอมีนายน้อยบ่ดู
ปากขวาใต้บ่อเด้อ โอ้
ซื้อให้น้อยจะขว้างกับช้างน่ะ
เนี่ยตรงนี้ตะฟังเด้อ
มีซื้อให้น่ะดู น่ะฮะดันอยู่ฮะน่ะมากับมาน่ะปังกลับปะ
ตอนนี้นะครับซื้อเยอะแล้วซื้อเยอะ มาขวายได้เยอะอยู่แน่
สายสี่โป้เนี่ยเต้เนี่ย
ร้อนร้อนร้อน
ลอยอย่างมันวิ่งฮะปลานี่มันอย่างไรนะวิ่งไปมาไปมาอ่ะ บ่ไปเดี๋ยวไม่ไปอยู่ที่พอที่พอไม่ลั่นจริงละเดี๋ยวลั่นยาวละ เดี๋ยวลั่นยาวละ
โอ้ตัวนี้ใส่กระชังว่ากับตัวเนี้ย
มีหน้านี่กลางบ่อมละ
แต่
วิ่งไปปูนแล้วครับ
โอ้พอนะ
มันจะโดนไหนมันนะกะมาเดี๋ยวนี้
ปนนี้นะปนนี้ก้องห่างนะ
เขามาของกวาดกวาดแวดบอเนี่ยตัวเนี้ย จะเป็นได้โบกเกิงกับเจ้าแล้วตัวเนี้ย น่ากะปาดเอาเกิงตัวพอละกะ
ไปเด้อไปนี่ปลามอกพี่ปลามอก
ป่ารางวัลเบียร์สองขวดครับพี่วะ
ทำเอวหรอเอวลิ้น
มองเอาสายเบสมาขว้างแล้วครับ
ได้เยอะเต้เราจะประกวดเอ็นเลยกัน
อันนี้อันนี้มาเยอะ
มันจะแง่โมงหรอแม่ ได้เยอะอยู่อ่ะ
ได้เยอะอยู่นะ เอฟคนมาข้ามเด้อ คนมา
แต่ปลาบึกมันบรรลุแต่มันเป็น
เออมันฟังกะแต่ขออะไรเงี้ยมันจะฟังกันเนี่ย
โอ้มาแต่ของมันแน่นเลย ไป
ไปขี้มันต้องไปงาดมันเดี๋ยวลอกให้แล้วโอ้ย ป่ามันย้อน
ม้วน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  มันหลุด
เนี่ยเวลามันหลุดจังหลับ
คิงเอาไปเบ็ดขี้ห้าห้าขอคิงห้าขอคิงปันกับแล้วเอาไปเบ็ดจีน้ำแล้วเดี๋ยวสักการคิงก็อาดอ่ะ
เออเออเออ
เอออ่ะมีหน้านะฮะ
แม่นแม่น
คิดถึงให้งัดก็ได้นะ
เป็นยัง
เอาว่ะ
เย็นก็เล่นเนาะ
เนี่ยมือใหม่มันจะได้ม่อนได้เมาอ่ะมันได้เยอะ
แม่นมาละสวาย
สบายแล้วไม่ใช่ปลา
สบาย
สบายสบาย
ได้กะ
สวาย
กำลัง
ปลาบึกมันก็ไซส์เท่าไหร่อันนี้มันหมกไซส์สองโลแล้วเนี่ย
ปลาบึกมัน ปลาบึกมันสี่โลห้าโลอ่ะ
แล้วที่หัวทีนั่นตัวมันยังน้อย
ปลาบึกมันกาบง่ามขาเพชรละกาหกกิโลอันนี้มันน้อยเดียว
สี่ห้าอยู่
โดนหางมันไปได้หรอ
มามามาขจอยขจอยขจอย
อาหารปลาก็บ่ใส่อ่ะ
ขจอยขจอยขจอยมา
ก็ว่ามันเหลวอันโคตรตะวายกำเดียวได้บ้านเดี๋ยวคุยแล้ววะ
เราจะลูกกินน้ำก็เดียวไปได้
โอ้แบตกล้องจะหมดแล้วขาใจ
มันปล่อยอยู่อ่ะมันบ่ยอมเข้า
มันโดนหางมันเนาะ
สายสี่โปนน่ะ แกมาบอกมาเล่นปนีนั่นเลย
โลปลายสองโลนะหันมันหมุยตะกี้นะ
เต้นะฮะนะ นี่นี่มันดึงมาก้อย
เนี่ยถ้าป่านี้นี่คือละ
พ่อไอ้พ่อกี่กิโล พอเนอะวะ
โชว์ตัวนะพ่อเด้อ
พูดลง
โดนโหนกหางมาเลยนี่ ว่าอะไรพูดตั้งกำอ่ะ
พูดนะพูดบอก
ไปเยอะอะไรพูดขี้ไปอะไรพูดไม่แม่อะไรเพี้ย
เนี่ย
สวิงตั้งกำอ่ะ
ไปแห่ต่อเลยไหม
ไปเบ็ดจุ่มน้ำ ปิดเบรกหน่อยปิดเบรกหน่อยมันฟรีมันฟรี ลอกหานะปีเตอร์ รู้เลิกเจ้าเหมือนพ่อ
มานี่เหมือนกัน มานี่อย่าตัก
จะไปงัดมันล้ำไปมักเล่นไอ้มันไปอยู่ไหนสายสองโลกว่าขึ้นแล้วกับปะ มันใจแก หางมันลอยแต่กี้มันน้อยเดียวนะโอ้โหน้ำหางมันไม่ใจเด้อ น้ำหางนี่มันใจเด้อ
แล้วป่าอย่างบุ้ง
ห้าโล
ห้าโลมันก็ต้องใหญ่ละแค่มันก็ ที่มันมุยตะกี้มันไม่ใจเนี่ย
เฮ้ย
สะบัดกำสะบัดกำ สะบัดกำ จีน้ำจีน้ำ จีน้ำมันงัดเลย
อาจจะปลาบึ้งแม่เนี่ย
ตามขวางไป
ไปย่อยบึ้ง
ทำไมตัวมันย่อยนะ
ตะกี้มันมุยตัวน้อยนะเนาะ
ครับ ตอนหา
มาหานะ
เดี๋ยวโชว์ตัวหน่อยเดี๋ยวโชว์ตัวหน่อย
ปลาบึกน้อยกว่านี้ปลาบึกสักโลสองโลนี่มีอยู่นะมันเป็น
ตัวหน่อตัวหน่อ
ตัวนะ
ดึงกับแบบแม่พอนะ
สายระวังครับระวังสายระวังครับ
มันด้านมันด้านมันด้าน มันด้าน
โอ้ยเสียวพลาดแล้วเนาะ
ด้านละไม่ยอมแม่ละจุกละ
เพราะต้องรอมันยอมกันเด้อ
คนว่าป๋าแกน่ะ
คนการละได้เยอะได้เยอะจน เป็นชั่วโมง
น่ะน้อยผมตักกำเดียวไปได้หาล่ะวันนั้นไปนั่งเบสตัวการน่ะ ห้าโมงผมยังได้เยอะปะบึกอยู่อะ หลิวสี่ห้านะกะมันน่ะ เยอะเตะอะ
ชั่วโมง
เอามันมาได้มันน่ะเยอะไปชั่วโมงกันน่ะ
โมงก็คนค่อยมาตอนแรงจ้ะ
วันนี้ยังแก่วันนี้ยังแก่เจ้าได้ถาม
ฝึกซ้อมมือไปเรื่อยๆไปนะหนองเนี่ย เก่งๆพ่อ
เอาไปไหนสวิงอะ
ไป ไปคุยอะ
คนว่าป๋าแกน่ะ
คนการละได้เยอะได้เยอะจน เป็นชั่วโมงแล้วนะ
ผมตักกำเดียวไปได้หาล่ะวันนั้นไปนั่งเบสตัวการนะ ห้าโมงผมยังได้เยอะปะบึกอยู่อะ หลิวสี่ห้านะกะมันน่ะ เยอะเตะอะ
ชั่วโมงแล้ว
เอามันมาได้เยอะน่ะ เยอะไปชั่วโมงกันน่ะ
ชมก็เพิ่นค่อยมาตอนแรงจ้ะ
ยังแก่วันนี้ยังแก่เจ้าได้
มันฝึกซ้อมมือไปเรื่อยๆก็ได้หนองเนี่ย เก่งๆคล่อง
อะไรอย่างเงี้ย
ๆนี่ไป โวยปะคุยอะ
เออแล้ว
ค่อยๆโนมันขึ้น
แล้วก็ป้อได้หรอปลาบึกนะ แล้วก็ป้อได้หรอ
เออไอ้บ้ามันสต็อปไปคนเดียวมันละเกินเวลาปลาบึกแน่นอนตัวเนี้ย เนี่ยมีหามน้ำแข็งมาแล้ว ตัดไปละกล้องเนี้ย มาตักเนี่ย
นั่นแหละก็
ตัดไปแล้ว เนี่ยละโดนหางมันแม่ละปลาบึกแล้วนะดู
ดู
โลกแซมม้อยแล้วก็จ้อย